จากกระแสโซเชียลที่พูดถึงบุคคลผู้ที่มีพฤติกรรม toxic หรือเป็นพิษต่อผู้อื่นทั้งเป็นคนรู้จัก และไม่รู้จักเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างเราไปฟังกัน หนึ่ง โรคบุคลิกภาพแบบหลงตัวเอง Narcissistic Personality Disorder คนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้มักจะเห็นตัวเองเหนือกว่าคนอื่นต้องการการยกย่องตลอดเวลา และขาดความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น พวกเขาอาจไม่รู้สึกถึงความรู้สึกของผู้อื่น และมองว่าการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นเป็นเรื่องธรรมดา สอง โรควิตกกังวล Anxiety Disorders ในบางกรณีคนที่มีความวิตกกังวลสูงอาจระบายความเครียด และความกังวลผ่านการควบคุมที่เข้มงวดหรือกดดันผู้อื่นทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตร สาม โรคซึมเศร้า Depression คนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าอาจแสดงพฤติกรรมเชิงลบความหงุดหงิดง่าย และความไม่สนใจในงานที่ตนเอง หรือผู้อื่นทำ ซึ่งอาจทำให้พวกเขาสื่อสาร และปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่เหมาะสม สี่ โรคบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคม Antisocial Personality Disorder บุคลิกภาพแบบนี้มีลักษณะการขาดความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่มีต่อผู้อื่น การเห็นแก่ตัว และการทำสิ่งที่มีผลประโยชน์ต่อตนเอง โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่น คนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้อาจมีพฤติกรรมที่โหดร้ายไม่สุภาพ และขาดความเห็นใจผู้อื่น ห้า โรคขาดการควบคุมอารมณ์ Emotional Dysregulation หากบุคคลไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้พวกเขาอาจแสดงพฤติกรรมที่รุนแรง หรือตำหนิผู้อื่นได้ง่ายนำไปสู่ความเป็นพิษในสังคม หก การขาดทักษะการจัดการภาวะผู้นำ บางครั้งคนที่มีพฤติกรรมเป็นพิษอาจไม่จำเป็นต้องมีปัญหาทางจิตโดยตรงแต่ขาดทักษะในการเป็นผู้นำเช่นการขาดทักษะในการให้คำติชมที่สร้างสรรค์การจัดการอารมณ์หรือการสนับสนุนทีมงาน สรุป พฤติกรรมที่เป็นพิษสามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของผู้ใกล้ชิดสัมผัส และบรรยากาศการอยู่ร่วมกัน ดังนั้นการให้คำแนะนำหรือสนับสนุนให้บุคคลนั้น ได้รับการอบรมด้านการจัดการอารมณ์การพัฒนาทักษะผู้นำ และการสร้างความเข้าใจต่อจิตวิทยาการอยู่ในสังคมอาจเป็นแนวทางช่วยให้เกิดบรรยากาศที่ดีขึ้นได้